สวัสดีค่ะ เพลง LALISA ของลิซ่ากลายเป็น MV ของศิลปินเดี่ยว K-pop หญิงที่มียอดวิว 600 ล้านวิวบน YouTube เร็วที่สุด คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตผลงานของสาวๆ BLACKPINK กันกับผลงาน LALISA ที่ล่าสุดยังปังไม่หยุดบรรลุความสำเร็จครั้งใหม่บน YouTube ซึ่งตามรายงานเมื่อวันที่ 7 เมษายนตามเวลาเกาหลี มิวสิกวิดีโอเพลง LALISA ของลิซ่าก็มียอดวิวถึง 600 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยบน YouTube อย่างเป็นทางการ โดยเผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 โดยเป็นเพลงนำจากอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเธอในชื่อเดียวกัน จากสถิติดังกล่าวลิซ่าใช้เวลาเพียง 1 ปี 6 เดือนเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ LALISA จึงกลายเป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มียอดวิว 600 ล้านครั้งบน YouTube เร็วที่สุด ขณะเดียวกันทางด้านผลงานอัลบั้มของจีซูก็สามารถทุบสถิติยอดจองของศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มากกว่า 1.2 ล้าน 4 ชุด และล่าสุดยอดเข้าชมมิวสิกวิดีโอผลงาน Flower ใน YouTube ณ วันที่ 7 เมษายน 2566 เวลา 12 นาฬิกาก็สามารถมียอดผู้เข้าชมมากกว่า 95 ล้านวิวแล้ว อีกทั้งยังเข้าสู่ตำแหน่งใหม่บนเมลอน และตอนนี้ขึ้นถึงอันดับ 2 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ศิลปินเดี่ยวรายอื่นๆ ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ ปัจจุบัน Flower กลายเป็นเพลงเดี่ยวที่มียอดสูงสุดในชาร์ตเมลอน 24 ชั่วโมงประจำปีนี้อีกด้วย และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความปังผลงานเพลงของลิซ่าและจีซู ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ